สวัสดีครับ มาอีกแล้วกับ เอฟ ISUZU สยามซิตี้สาขาสำโรง เช่นเคยครับผมวันนี้มีอีกหนึ่งรุ่นครับผมเป็นตัวกระบะตัว Z นะฮะสีบรอนซ์เงินแต่งอะไรบ้างทำอะไรบ้างและหล่อแค่ไหน และโปรโมชั่นกับช่วงท้ายคลิปกับเอฟเช่นเคยครับผมว่าออกรถเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันก่อนดีกว่าว่าเราแต่งอะไรบ้างและทำอะไรบ้างกับเจ้าตัวคันนี้นะ ที่เห็นจอดรออยู่แบบนี้ครับผมเป็นแปลงหน้าเป็นของเจ้าตัว MU-X นั่นเองนะครับ มองไปมองไกลๆนี่คือ MU-X เลยนะ <laughs> นี่ครับแปลงหน้า MU-X เรียบร้อยแล้วใส่ฝากระโปรงคาร์บอนมอนซ่าแบบนี้เลยนะครับผม หล่อมากๆเลยนะครับผมผมไม่ไม่คิดว่าจะหล่อขนาดนี้ใส่แปลงหน้ามิวนะครับผม แต่งก็ค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับ ไม่ว่าเป็นเจ้าล้อล้อก็จะเป็นของล้อเวลนั่นเองนะครับ เป็นล้อเวล สวยงามมากนะครับผม แล้วก็โหลดด้วยเป็นยีราฟแคระนั่นเองนะครับ ภายในสวยงามมากๆแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องหน้าจอเบาะหนังมีแอร์หลังให้ครบแล้วติดฟิล์มติดอุปกรณ์ครบแบบนี้โปรโมชั่นครับผมเด็ดๆแน่นอนครับผม แต่ดูก่อนครับว่าจัดนะฮะเอาแหนบมาลงใต้เพลานั่นเองนะครับ ผมสวยงามมากนะครับ คันนี้เราจัดโปรโมชั่นเลยดีกว่าครับผม จัดโปรโมชั่นกับลูกค้าคันคันนี้เลยดีกว่าว่าออกรถเท่าไหร่ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจครับทักหา F ได้เลยนะครับผมว่าโปรโมชั่นออกรถเท่าไหร่อันนี้คือแนวการแต่งนะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจบอก F เลยว่าเฮ้ยอยากแต่งแบบนี้นะทำแบบนี้นะทักหา F ได้เลยครับผมเดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้ว่าออกรถเท่าไหร่นะครับผมทักหากันก่อนโทรหากันก่อนครับศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด แปด แปด เก้า เจ็ดโทรหา F ได้เลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะครับแค่ลูกค้าทักมาก็ดีใจแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอฟด้วยละกันนะผมวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย